ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกริ่งปวเรศรุ่น 2 วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2530 สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลที่ในหลวงทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ครบ 5 รอบ 60 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเททองหล่อ ประถมมหามงคลฤกษ์ ณ บริเวณพระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร พระกริ่งปวเรศมีการถอดพิมพ์พระกริ่งปวเรศองค์เดิมของวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อเป็นแม่พิมพ์พระกริ่งปวเรศที่สร้างใหม่ ใช้วิธีหล่อแบบโบราณ มีการบรรจุเส้นพระเจ้าหรือเส้นผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผงจิรดาที่ได้รับพระราชทาน และบรรจุเม็ดกิ่งภายในวัดทั้งหมดทุกขั้นตอน พิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งปวเรศ ปีพุทธศักราช 2530 ครั้งที่ 1 วันเสาร์ที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2529 ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงเป็นองค์ประธานในพิธี และสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานพิธีอธิษฐานจิต มีพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูป ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต ครั้งที่ 2 พิธีวันวิสาขบูชา วันพุธที่ 21 และวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2529 ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระญาณสังวร เป็นประธานในพิธี ครั้งที่ 3 พิธีพุทธาภิเษกอย่างเป็นทางการ ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์ประธานในพิธี สมเด็จพระสังฆราช วาด วัดราชบพิตร ทรงจุดเทียนชัย สมเด็จพระญาณสังวร เป็นประธานพิธีอธิษฐานจิต ร่วมกับพระคณาจารย์อีก 36 รูปจากภาคต่างๆทั่วประเทศ ร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต อาทิ หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการาม หลวงพ่อพุธ วัดป่าสารวัน หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วง หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เป็นต้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่